สวัสดีครับมิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอล มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนั้นครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับซิลวาแม็กเซสนะครับที่ สามารถคว้าแชมป์ร่วมกับ Manchester United นะครับในฟุตบอลลีกเยาวชนอายุ สิบห้า ปีนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับน้องนั่นเองนะครับที่จะไปต่อยอดในการแข่งขันในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็จะนำประสบการณ์ของน้องเนี่ยนะครับมาช่วยทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี ในการชิงแชมป์อาเซียนและก็เอเชียต่อไปในปีนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้น้องเองก็ได้มาช่วยทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับตกรอบแรกไปนั่นเองนะครับอ้าวแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆเราก็มีนักเตะนะครับเยาวชนอยู่ในต่างแดนนะครับที่จะพึ่งพาอาศัยได้อยู่หลายคนดังนั้นเป็นหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลนะครับที่จะ เฟ้นหาและก็เลือกนะครับนักเตะเข้ามาช่วยทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ เอามาต่อกันที่ เอ ซี แอล Elite นะครับวันถ้วยใหญ่ของเอเชียได้คู่ชิงเรียบร้อยนะครับนะ คู่ชิงปีนี้นะครับเป็นทีมจากเจลีกนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับแล้วก็ทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับทีมอันอาลีนะครับที่เคยเอาชนะทีมบุรีรัมย์มาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับเป็นทีมที่มีมูลค่า โอ้โหเยอะแยะนะครับเป็นหลายพันล้านครับ ห้าหกพันล้านบาทนะ ถือว่ามีสตาร์ดังร่วมทีมนี่มากมายนะครับโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับริยัตมาเลสแล้วก็หลายๆคนนะครับถือว่ามีชื่อเสียงในระดับฟุตบอลยุโรปนะครับ ทีมจากซาอุดิอาระเบียนี่คือกว้านซื้อมาหมดเลยนะครับเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่นี้ก็ถือว่าเป็นอดีตทีมของพี่เจชนาธิปสงกสินนะครับที่เคยไปค้าแข้ง นะครับเมื่อ หลายฤดูกาลก่อนนะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับพี่เจเป็นอย่างมากนะครับปีนี้ได้เข้าชิงครับถือว่าเป็น big surprise นะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่เป็นทีมจากเจลีกญี่ปุ่นแล้วก็เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบนะครับไม่พึ่งพาสตาร์ดัง นะครับถือว่าเป็น Japan way ที่ไทยควรเอาแบบอย่างนะครับมาใช้กับทีมชาติไทยเราและตอนนี้เราก็มีโค้ชฟุตบอลญี่ปุ่นนี้ ถึงสามชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ฟุตบอลหญิงนะครับที่เราใช้ญี่ปุ่นอยู่นะครับเราจะใช้ Japan way นะครับดังนั้นบอลระบบถือว่า มีความสำคัญนะครับดังนั้น การเล่นเข้าขากันแล้วก็เจาะบอลตามช่องนี่ถือว่าเหมาะกับทีมชาติไทยนะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่จะเข้าชิงนะครับแล้วก็จะเล่นในวันที่สามนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ถูกคู่คู่ขี้ดูดีนะครับรักทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้น ส่วนตัวแอดเองครับก็จะเอาใจช่วยทีมของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับอดีตทีมพี่เจนี่แหละนะครับอยากให้ทีมทาง ตะวันออกนี่ได้แชมป์นะครับเนื่องจากว่าเป็นทีมที่ ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับเป็นทีมที่ใช้บอลระบบแล้วก็ ใช้ระบบทีมเวิร์กเป็นหลักนะครับนะเพราะว่าเงินถุงเงินถังนี่คงสู้กับ ทีมจากซาอุไม่ได้ครับทีมอันนาเซอร์เงี้ยมีโรนัลโดนะครับมูลค่าตัวนี่แค่โรนัลโดคนเดียวนี่ก็เป็นพันล้านบาท นะครับมูลค่าทีมนั่นก็เกือบหมื่นล้านบาทนะครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับทีมของโรนัลโดเนี่ยนะครับอันนาเซอร์นี่ก็ชนะทีมจากเจลีกนะครับนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตทีมของ อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะ แมตช์นั้นก็พีโดก็ยิงไปเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราจะมีอีกหนึ่งทีมจากทีมตะวันออกเนาะ คาวาซากิฟรอนตาเล่ก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเป็นทีมกลางตารางของเจลีกนะครับถึงแม้ว่าจะ ทำผลงานในลีกไม่ค่อยดีนะครับแต่บอลถ้วยใหญ่ของเอเชียนี่ถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องตามรุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจนะครับทีมเจลีกนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยกันแล้วกันนะครับ เอามาปิดท้ายรายการนะครับกับ ทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ได้ฤกษ์ออกศึก นะครับมีคิวแข่งขัน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็น รายการฟีฟ่าเดย์ก่อนนะเป็นการชิมลางนะครับเจอกับทีมฮ่องกง แล้วก็ทีม ยู เอ อี ก็ถือว่าเป็นทีมระดับเอเชียนะครับเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับดังนั้นเราจะได้ลองทีมนิชิกายะนะครับจะได้ลองเทคนิคต่างๆหลังจากไปโชว์ฟอร์มที่โดฮาครับมาก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับแต่สกอร์มันไม่ให้นั่นเองแค่นั้นเองนะครับก็เลยตกรอบแรกเนาะได้บ๊วยของกลุ่มเนาะ อ่าทีนี้มีรายการอะไรกันบ้างนะครับ ยู ยี่สิบสาม ปีนี่เริ่มที่จากแมตช์ฟีฟ่าเดย์นะครับเดือนมิถุนายนนี้สองแมตช์พูดมาแล้ว อ่าแล้วก็ ชิงแชมป์อาเซียนนะครับตามมาด้วยชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพ นะก็ถือว่าได้เปรียบนะครับไทยเป็นเจ้าภาพนะ แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นปลายปีนี้ก็จะเป็นฟุตบอลซีเกม ซึ่ง เป็นอื่นไม่ได้ครับนอกจากแชมป์นะเพราะว่าแชมป์ซีเกมนี่ถึงแม้บอกว่าหลายคนจะบอกว่าไม่สำคัญนะครับแต่ หลายๆชาติในอาเซียนนี่ให้ความสำคัญและก็ทุ่มเทนะครับการแข่งขันและก็เม็ดเงินไปกับรายการนี้พอสมควร ดังนั้นนะครับมันจะขายหน้าเอานะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลชายนี่คือห้ามแพ้ นะครับก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยของเรานั้นนะครับก็ แพ้นะครับไม่ได้แชมป์มาอยู่หลายปี เนาะดังนั้นเราต้องล้างตาแล้วก็นะครับแก้แค้นให้ได้นั่นเองนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับให้กำลังใจกัน อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวแถมให้อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเดี๋ยวสรุปเงินรางวัลนะครับฟุตบอลไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับแชมป์นะครับบุรีรัมย์เนี่ยได้สิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนะครับก็ได้มาจากเอลิทวันนี่ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับรวมแล้วเป็นหกสิบเจ็ดล้านบาทก็ถือว่าอู้ฟู่เลยครับสำหรับบุรีรัมย์ สามารถสร้างทีมนะครับได้อีก เยอะแยะแล้วก็ซื้อนักเตะผู้เล่นที่มีความสามารถนะครับเข้ามาเสริมทีมในฤดูกาลหน้าได้อีกแบบหลายคนเลยทีเดียวนะครับตามมาด้วยรองแชมป์นะครับสามล้านบาทนะครับทรูแบงคอกตามมาด้วยอันดับสามนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับ บี จี ปทุม อันดับสี่ แปดแสนบาทนะครับราชบุรี อ่าแล้วก็อันดับห้านะครับ เจ็ดแสนบาทคือการท่าเรือ แล้วก็ปิดท้ายรายการที่อันดับหกนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับได้เงินรางวัลไป หกแสนบาทนั่นเองนะครับก็พอที่จะ เป็นทุนในการทำทีมต่อในฤดูกาลหน้านะครับส่วนเมืองทองแล้วก็การท่าเรือก็แบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็ได้เงินไปก่อนหน้านี้คือยี่สิบล้านบาทนะครับโดยประมาณเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับปีหน้าก็น่าจะได้ไปเล่นอีกนะครับน่าจะได้ประมาณสี่ทีมเนาะก็ถือว่าสร้างเงินรางวัลแล้วก็ได้ประสบการณ์นะครับสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับดังนั้นทีมในไทยลีกเองก็ต้องเสริมทัพแล้วก็ซื้อนักเตะซื้อผู้เล่นนะครับในต่างประเทศแล้วก็ในไทยเนี่ย ก็ต้องมีคุณภาพแล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อกรกับทีมในระดับอาเซียนแล้วก็เอเชียได้ในอนาคตนั่นเองนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับว่าคนไหนรักทีมไหนเชียร์ทีมนั้นนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีข่าวสารที่จะมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นกระแสข่าวอะไรที่สร้างความฮือฮานะครับก็จะนำมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ